สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .3/1 และป .3/2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับจำนวน 4 หลักนะครับจำนวน 4 หลักได้แก่อะไรก็คือหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย แล้วก็หลักพันใช่ไหมครับ เวลาเราคูณเราจะคูณนะครับจากหลักหน่วยนะครับไปหาหลักสิบไปหาหลักร้อยและหาหลักพันก็คือจากขวามือไปซ้ายมืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะทำกิจกรรมในหน้าที่ 179 ถึงหน้า 181 นักเรียนสามารถนะครับ นำแบบฝึกหัดมาเขียนมาทำพร้อมๆกับครูเบนได้เลยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ไปท่องแม่สูตรคูณนะครับนักเรียนอย่าลืมไปท่องแม่สูตรคูณนะครับแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยข้อที่ 1 พร้อมกันเลยครับ นักเรียนครับข้อที่ 1 โจทย์บอกเราว่า 1,546 คูณ 2 ครูเบนครับ6คูณ2ทำไมได้2เขาเขียน2ไว้ทำไมที่หลักหน่วยนักเรียนครับ6คูณ2จริงๆแล้วได้12ใส่2ทดหน้า1ครับนักเรียนทดหน้า1ที่4ใช่ไหมครับ4คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ4 2 8 8บวกทด1ก็กลายเป็น9ต่อไปครับ5คูณ2เท่ากับเท่าไหร่5 2 10ใส่0ทดหน้า1ครับ หลังจากนั้นนำ1ไปคูณ2 1คูณ2เป็น2บวกทดอีก1ก็กลายเป็น3ครับเพราะฉะนั้นในข้อที่1เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 3,000 นะครับ92 3,092 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในข้อที่2โจทย์บอกเราว่า4คูณกับ 4,302 แต่เราต้องนำ 4,302 ไปคูณ 4 ใช่ไหมครับเพื่อจะทำให้ได้ง่ายต่อการตั้งคูณโอเคนะครับนักเรียน2คูณ4เป็น8ครับใส่ให้ตรงหลักหน่วยนะครับ0คูณ4อะไรก็ตามที่คูณ0 100คูณ0เป็น0ล้านคูณ0เป็น0พันคูณ0เป็น0อะไรก็ตามคูณ0มีค่าเท่ากับ0เสมอโอเคนะครับ0คูณ4เป็น0ครับนักเรียน ต่อไปนะครับ3คูณ4เท่ากับ12ใส่2ทดหน้า1ครับทดหน้า1ที่เลข4 4คูณ4เป็น16ใช่ไหมครับ16บวก1ก็กลายเป็น17โอเคครับเราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 17,000 นะครับ208ครับ ต่อไปในข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ครับ โจทย์บอกเราว่า 7,234 คูณ 6 นะครับ4คูณ6 6 4 24 ใช่ไหมครับ ใส่ 4 ทดหน้า 2 นะครับ3คูณ6เท่ากับเท่าไหร่6 3 18 18บวก2เป็น 20 ใส่ 0 ทดหน้า 2 ครับ2คูณ6เท่ากับ 12 12บวก2ก็เป็น 14 ใส่ 4 ทดหน้า 1 ต่อไปลูกเขาเอา7คูณ6นะครับ7คูณ6เท่ากับ 42 ใช่ไหมครับ พอ 42 บวกทดอีก 1 ก็กลายเป็น 43 อย่างนี้เป็นต้นครับ เราได้ผลลัพธ์ข้อที่ 3 ว่า 4,000 นะครับขออภัยครับ 43,404 ครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาให้เรียบร้อย ต่อไปในข้อที่ 4 โจทย์บอกเราว่า7คูณ 8,000 นะครับ 93 เราก็ต้องเอา 8,093 เป็นตัวตั้งและคูณกับ 7 ใช่ไหมครับนักเรียน7คูณ3เท่ากับ 21 ใส่ 1 ทดหน้า 2 9คูณ7เท่ากับเท่าไหร่ครับ9คูณ7เท่ากับติ๊กต็อก63 63บวก2เป็น 65 ใส่ 5 ทดหน้า 6 ครับ ต่อไปคำนักเรียน0คูณ7เป็น0 0บวก6เป็น 6 ครับ หลังจากนั้นครับ8คูณ7เท่ากับเท่าไหร่ท่องสูตรคูณแม่ 7 สิ7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8เป็น56 7 8 56ครับใส่ให้ตรงหลักนะเรียน56เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 56,651 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปนักเรียนครับในข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ครับ0คูณ9อะไรก็ตามที่คูณ0มีคำตอบเท่ากับ0เสมอ9 5 45 ใส่ 5 ทดหน้า 4 ที่เลข 2 ใช่ไหมครับ2คูณ9เท่ากับ18ใช่ไหมลูก18บวกกับ4เป็น22ใส่2ทดหน้า2 3คูณ9เท่ากับ27 27บวก2เป็น29ครับ ได้ผลลัพธ์ที่ว่า 29,250 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่ 6 ครับนักเรียนข้อที่ 6 โจทย์บอกเราว่า 5 คูณกับ 8,422 เราก็ต้องเอา 8,422 เป็นตัวตั้งและคูณกับ 5 ใช่ไหมครับ เพื่อจะทำให้ง่ายต่อการคูณ 2 คูณ 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทดหน้า 1 ครับลูก 2 คูณ 5 เป็น 10 บวก 1 ก็กลายเป็น 11 ครับ ทดหน้า 1 ครับ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 20 บวก 1 ก็กลายเป็น 21 ใส่ 1 ทดหน้า 2 ต่อไปครับ 8 5 40 40 บวก 2 กลายเป็น 42 เขาใส่ 2 ให้เราแล้ว แต่เราต้องเอา 4 มาใส่นี่นะครับ42 ไม่มีทดแล้วลูก เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 42,110 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปลูกหน้า 180 ครับ เราไปทำพร้อมกันเลยครับ หน้า 180 โจทย์ข้อที่ 1 บอกเราว่า 3,300 นะครับ 27 คูณ 3 7 คูณ 3 เท่ากับ 21 ใส่ 1 ทดหน้า 2 2 คูณ 3 เป็น 6 ใช่ไหมครับ 2 คูณ 3 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 3 คูณ 3 เป็น 9 และ 3 คูณ 3 ก็เป็น 9 เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 9,981 ครับ 9,981 นะครับ โอเคครับ ต่อไปในข้อที่ 2 นักเรียนโจทย์บอกเราว่า 2,156 คูณ 8 6 คูณ 8 เท่ากับเท่าไหร่ท่องสูตรคูณแม่ 8 8 5 40 8 6 48 8 คูณ 6 6 คูณ 8 เท่ากับ 48 ใส่ 8 ทดหน้า 4 8 คูณ 5 เท่ากับ 40 ใช่ไหมครับ 40 บวก 4 ก็กลายเป็น 44 ใส่ 4 ทดหน้า 4 1 คูณ 8 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 ทดหน้า 1 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 บวกกับ 1 ก็กลายเป็น 17 นะครับ 17 เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 17,248 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับลูกครับ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 โจทย์บอกเราว่า 7 คูณกับ 6,000 นะครับ 234 4 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่ท่องสูตรคูณแม่ 7 ครับ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 เป็น 28 ใส่ 8 ทดหน้า 2 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 บวกกับ 2 ก็กลายเป็น 23 ใช่ไหมครับ ทดหน้า 2 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 14 บวก 2 กลายเป็น 16 ครับ ใส่ 6 ทดหน้า 1 6คูณ7เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน5นะครับ5คูณ5คูณ7เท่ากับ35นะครับใช่ไหมครับ5คูณ7เท่ากับ35 6คูณ7เท่ากับ40เท่าไหร่ครับ42บวก1ก็กลายเป็น43โอเคนะครับ ได้ผลลัพธ์ที่ว่า 43,638 นะครับ โอเคครับต่อไปข้อที่4โจทย์บอกเราว่า 3,199 คูณ 9 9คูณ9เท่ากับ81ใส่1ทดหน้า8 8คูณ9คูณ9เท่ากับ81ใช่ไหมลูก81บวกกับ8ก็กลายเป็น89 89ใส่9ทดหน้า8 1คูณ9เป็น9 9บวก8เท่ากับ17ใส่7ทดหน้า1 3คูณ9เท่ากับเท่าไหร่ครับ27 27บวก1ก็กลายเป็น28เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า2อะไรครับ 28,791นักเรียนอย่าลืมใส่คอมมานะลูกนะโอเคครับต่อไปครับข้อที่5หน้า180นะลูก5คูณ 7,208 เราก็ต้องเอา 7,208 เป็นตัวตั้งและคูณกับ5ใช่ไหมครับหลังจากนั้น8คูณ5เท่ากับ40นักเรียนใส่0ลูก ใส่0ทดหน้า4นะครับอย่าเอาไปทดหน้าที่อื่นนะต้องไปทดหน้าที่หลักถัดไปจากที่เราคูณหลักหน่วยอยู่ตัวทดของเราก็ต้องอยู่ที่หลัก10อย่างนี้เป็นต้นนะครับ0คูณ5เป็น0 0บวก4เป็น4ครับ2คูณ5เท่ากับ10ใส่0ทดหน้า1 7คูณ5เท่ากับ35บวก1ก็กลายเป็น36ได้ผลลัพธ์ที่ว่า 36,000 นะครับ40ครับ ต่อไปในข้อที่6โจทย์บอกเราว่า4คูณ5,563 5,563คูณ4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนครับ3 4คูณ3เท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ4 4 3เท่ากับเท่าไหร่ครับ4 1 4 4 2 8 4 3 12ใส่2ทดหน้า1 6คูณ4เท่ากับเท่าไหร่ครับ6คูณ4นะครับ6คูณ4เท่ากับ24ใช่ไหมครับ24บวก1ก็กลายเป็น25ใส่5ทดหน้า2 5คูณ4เท่ากับ20ใช่ไหมครับ5คูณ4เท่ากับ20บวก2ก็กลายเป็น22ทดหน้า2 5คูณ4เท่ากับ20บวก2ก็กลายเป็น22เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 22,252 ครับ โอเคนะครับต่อไปลูกหน้าสุดท้ายกิจกรรมหน้าสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันครับนักเรียนตั้งให้ตรงหลักนะครับ เก่งมากเห็นไหมนักเรียนทำไปแล้วก็คิดไปท่องแม่สูตรคูณให้คล่องถ้าเรียนท่องแม่สูตรคูณคล่องใช่ไหมครับนักเรียนจะทำแบบสนุกเลยคิดเลขออกมาคิดเลขออกมาแล้วมันก็จะได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับใครที่ยังไม่ได้มาท่องแม่สูตรคูณส่งครูเบนซ์อย่าลืมไปท่องแม่สูตรคูณด้วยนะครับตอนนี้นักเรียนบางคนเริ่มท่องแล้วบางคนก็ครบ12แม่บางคนก็ได้6แม่7แม่นักเรียนทยอยมาท่องกับครูวันละ1แม่2แม่ก็ได้โอเคครับไปทำข้อ1ต่อเลยครับ เราต้องนำ 2,548 เป็นตัวตั้งและคูณกับ3ใช่ไหมครับนักเรียนแล้วเราค่อยมาคูณกับ3 8คูณ3เท่ากับเท่าไหร่8 1 8 8 2 16 8คูณ3เท่ากับ24ใส่4ทดหน้า2นะครับ4คูณ3เท่ากับ12บวก2ก็กลายเป็น14ใส่4ทดหน้า1 5คูณ3เท่ากับ เท่าไหร่ลูก5คูณ3 5 1 5 5 2 10นะครับ5 3 15บวก1ก็กลายเป็น16ทดหน้า1ครับ2คูณ3เท่ากับ6บวก1เป็น7เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 7,644 ครับ นักเรียนเดี๋ยวเราค่อยมาขีดเส้นทีหลังนะนักเรียนมาขีดเส้นทีหลังนะลูกต่อไปครับโจทย์บอกเราว่า 4,992 คูณกับจำนวนก็คือคูณ5นะครับ2คูณ5เป็น10ครับใส่0ทดหน้า1 9คูณ5เท่ากับ45บวก1เป็น46ใส่6ทดหน้า4 9คูณ5เท่ากับ45 45บวก4ก็กลายเป็น49ใส่9ทดหน้า4 4คูณ5เท่ากับ20บวก4ก็กลายเป็น24เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 24,960 อย่างนี้เป็นต้นนะลูกนักเรียนเดี๋ยวค่อยมาขีดเส้นทีหลังก็ได้นะครับแต่นักเรียนอย่าลืมขีดนะลูกนักเรียนทำงานให้เรียบร้อยทำให้เป็นนิสัยนะลูก โอเคครับอย่างนี้เป็นต้นต่อไปดูข้อ3พร้อมกันเลยครับข้อ3โจทย์บอกเราว่า6คูณ 1,875 เราก็ต้องนำ 1,875 เป็นตัวตั้งและคูณกับจำนวนก็คือคูณ6ใช่ไหมเนี่ยนะครับใช่ไหมครับ6 5 30ใส่0ทดหน้า3นะครับ7คูณ6เท่ากับเท่าไหร่ ท่องสูตรคูณแม่6สินะครับ6 5 30 6 6 36 6 7 42 42ใช่ไหมครับคูบวกกับ3ก็กลายเป็น45ใส่5ทดหน้า4ครับนักเรียนต่อไปครับ8คูณ6เท่ากับเท่าไหร่นะครับ8คูณ6ท่องสูตรคูณแม่8สิ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 48 บวกกับ 4 ก็กลายเป็น 52 52 ใส่ 2 ทดหน้า 5 1 คูณ 6 เป็น 6 6 บวก 5 เป็น 11 ครับ เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 11,250 ครับนักเรียน ต่อไปข้อที่ 4 โจทย์บอกเราว่า 3,251 คูณ 8 นักเรียนครับ คูณ 8 1 คูณ 8 เป็น 8 8 คูณ 5 เท่ากับ 40 ใส่ 0 ทดหน้า 4 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 16 บวก 4 เป็น 20 ใส่ 0 ทดหน้า 2 นะครับ8คูณ3เท่ากับ 24 24 บวก 2 ก็กลายเป็น 26 เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 26,008 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ลูกข้อที่ 5 ข้อที่ 5 โจทย์บอกเราว่า 7,180 นะครับ คูณ 4 4 คูณ 0 เป็น 0 8 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่8 1 8 8 2 16 8 3 เท่าไหร่ครับ 24 8 4 32 ใส่ 2 ทดหน้า 3 1 คูณ 4 เป็น 4 บวก 3 ก็กลายเป็น 7 ใช่ไหมครับ ต่อไปคำนักเรียน 7 คูณ 4 7 คูณ 4ท่องสูตรคูณแม่ 7 สิ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 28 เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 28,720 นะครับนักเรียน นักเรียนอย่าลืมมาขีดเส้นนะลูกนะ ต่อไปครับข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายลูกโจทย์บอกว่า 8,232 คูณกับ 9 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ใส่ 8 ทดหน้า 1 ครับ นะครับ3คูณ9เท่ากับ 27 ใช่ไหมครับ 27 บวก 1 ก็กลายเป็น 28 ทดหน้า 2 นะครับ2คูณ9เท่ากับเท่าไหร่นะครับ2 9 18 บวก 2 ก็กลายเป็น 20 ใส่ 0 ทดหน้า 2 ครูครับแล้ว8คูณ9เท่ากับเท่าไหร่อ๋อท่อง เรียนท่องพร้อมกันครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 72 บวก 2 เป็น 74 ครับ เราได้ผลลัพธ์ที่ว่า 74,000 นะครับ 88อย่างนี้เป็นต้น ตรงนี้ครับคือผลลัพธ์ที่เราได้นะครับ เห็นไหมครับลูกกิจกรรมของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในชั่วโมง นักเรียนก็ทำแล้วก็เขียนตามคุณครูได้เลยนะครับโอเคนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะครับแม่สูตรคูณของเรา นะครับ วันนี้สวัสดีครับ